จิมัวเกิดคลาจิมัวยังไง โอ้ เก่งมากเขาซมัว
เก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมาไปเอาอ่ะ
โอ้โห มีการเตรียมพร้อมให้คุณแม่ด้วย อ้าว มัวมาแล้วทำยังไง โอ้ เก่งมาก ทำงานกันเป็นทีมนะครับ แม่ก็มาเรียงไว้ตรงนี้ให้พ่อ พ่อก็เอา trailer ไปใส่ trailer นะครับ วันนี้มาเอา fliser ครับ เดี๋ยวเราเอาไปจัดสวนกัน โอ้ยเก่งมากครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเขาทำทีมเวิร์กกันนะครับ อย่างดี นี่มาเรียงไว้ให้คุณพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อมีหน้าที่เข็นใส่ trailer อย่างเดียว เก่งมากลูก เห็นคุณแม่ทำนะครับ แล้วก็มีหน้าที่งัดแงะขึ้นนะครับ ให้คุณแม่ได้เอาง่ายๆ ทีมเวิร์กกันจริงๆ ไอเก่งมากแต่เราก็ holde pause กันแล้ว วันนี้อากาศดีนะครับ เดี๋ยวก็นั่งดื่มน้ำ holde pause กันหน่อย เดี๋ยวพ่อคนสักครั้งสองครั้ง